วันนี้เป็นงานศพเพื่อนสนิทของผม เขาจากไปอย่างกะทันหัน ทิ้งภรรยาและลูกเล็กๆสามคนไว้ข้างหลัง เด็กๆยังไม่เข้าใจว่าพ่อจะไม่กลับมาอีกแล้ว วันนี้ผมได้ไปร่วมงานศพเพื่อน เห็นเมียเขากอดลูกๆร้องไห้จนแทบล้มทั้งยืน ผมยืนอยู่หน้ารูปเพื่อนในงาน ข้างๆผมคือภรรยาของเขา และลูกๆของเขา พวกเขากอดกันแน่นตัวสั่นไปหมด ผมได้แต่ยืนอยู่ตรงนั้นและคิดในใจ เขาทำประกันไว้บ้างไหมนะ ลูกสาวของเธอถามด้วยเสียงอันเบาว่า แม่แม่พ่อจะกลับมาไหม แต่ผมเข้าใจชัดเจนว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ แม่ไม่ตอบ เธอแค่น้ำตาไหลไม่หยุด ได้แต่กอดลูกไว้ในอ้อมอก มันเป็นภาพที่ผมเห็นแล้ว รู้สึกจุกในอกแบบบอกไม่ถูกเลย ผมเดินออกจากงานศพหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการ มันมีความคิดมากมายที่เกิดขึ้นในขณะที่เดินกลับบ้าน มันมีทั้งความสงสารและความกังวลใจ ผมกลับมาถึงบ้านตอนกลางคืน เปิดประตูเข้ามาช้าๆด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความคิด ไฟในบ้านปิดสนิท ผมเดินเข้าไปในห้องนอน ผมยืนมองหน้าลูกและภรรยาในความเงียบ หลังจากที่ใช้เวลาอยู่สักพัก ผมก็คิดได้ว่าผมต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างแล้ว ผมตัดสินใจโทรหาตัวแทนประกันชีวิตที่ผมรู้จักในทันที ผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะยังมีผมอยู่ไหม แต่ผมมั่นใจว่าผมต้องไม่ทิ้งอะไรให้เขาร้องไห้แบบครอบครัวของเพื่อนแน่นอน ในวันนี้ผมกอดครอบครัวของผมไว้ด้วยหัวใจที่เบาสบาย เพราะผมรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ครอบครัวของผมจะไม่ล้มตามผมไปด้วย ประกันชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือความห่วงใยที่มองเห็นได้